ในยุคที่เราเติบโตมาดูฟุตบอลมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มดูเพราะชื่นชอบนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์เป็น playmaker เป็นจอมทัพแล้วแต่คุณจะเรียกเลยครับซึ่งถ้าเราจำกัดความให้มันง่ายที่สุดเนี่ยก็คือบรรดานักเตะเบอร์ 10มาแหละฮะ แต่คำถามก็คือทำไมยุคนี้ครับบทบาทหรือพรสวรรค์ของนักเตะจอมทัพอย่างเบอร์ 10เนี่ยมันค่อยๆลดระดับลงทำไมเบอร์ 10 ถึงเกือบจะสูญพันธุ์ไป
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
เครื่องดื่มสมุนไพร100%พญานาคพร้อม ซ่าสดชื่น มีถั่งเช่าสกัด
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับตอนนี้ยอด sub กำลังทะลุ 400,000 sub ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับฝากไว้เลยครับและหลังจากนี้เกริ่นๆไว้ก่อนนะครับว่า คอนเทนต์ใหม่โอ้โหอยู่ในคิว release อีกเยอะมากครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นกันเรื่อยๆนะครับฝากติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับประเด็นวันนี้เนี่ยมันเป็นคำถามอาจจะเป็นคำถามคลาสสิกก็ได้ครับ ว่าในยุคที่เราเติบโตมาดูฟุตบอลมานะครับ20 ปี 30 ปีอะไรประมาณนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มดูเพราะชื่นชอบนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์ เป็น playmaker เป็นจอมทัพแล้วแต่คุณจะเรียกเลยครับซึ่งถ้าเราจำกัดความให้มันง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือบรรดานักเตะเบอร์ 10มาแหละฮะดิเอโก มาราโดน่าซีเนดีน ซีดาน โรนัลดินโญ่ ฟรานเชสโก ตอตติเอาแบบที่นึกได้นะ หรือ ลิโอเนล เมสซี่ก็ได้ครับยุคปัจจุบันเนี่ยแต่คำถามก็คือทำไมยุคนี้ครับ บทบาทหรือพรสวรรค์ของนักเตะจอมทัพอย่างเบอร์ 10เนี่ยมันค่อยๆลดระดับลงในยุคที่เราเรียกว่าโมเดิร์นฟุตบอลเนี่ยนะครับทำไมเบอร์ 10 ถึง เกือบจะสูญพันธุ์ไปประเด็นนี้น่าสนใจนะ ลองไล่เรียงกันหน่อยครับแล้วลองหาเหตุผลไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีช่วงเปลี่ยนถ่ายอย่างไรบ้างนะครับติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับผมเริ่มที่ไอ้คำว่าเบอร์ 10 ก่อนครับเพื่อให้ เข้าใจได้อย่างถ่องแท้เนาะ เอาอย่างนี้ครับฟุตบอลของเราเนี่ยตั้งแต่มันเริ่มแข่งขันกันมาสมัยก่อนเนี่ย มันยังไม่มีชื่อข้างหลังนึกออกไหมครับมันจะไม่มีชื่อแบบเบอร์นี้เบอร์ 7 เป็นโรนัลโด้เบอร์ 11 เป็นโมซาลาห์อะไรมันจะไม่มีแบบนั้น แต่มันจะมีแค่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 11 ครับชื่อไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคแรกๆศตวรรษที่ 19 ที่มันมีการแข่งขันแบบจริงจังเนี่ย มันเลยเป็นแค่การ วางหมายเลขตามตำแหน่งครับเบอร์ 1 ผู้รักษาประตูใช่ไหมฮะกองหลังก็จะเบอร์ 2 แบ็คขวาเบอร์ 3 แบ็คซ้าย เซนเตอร์ฮาฟอาจจะเป็นเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 แล้วแต่ ซึ่ง ในจำนวนนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นเซนเตอร์ฮาฟเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 4 ก็จะกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ถ้าเซนเตอร์ฮาฟเป็นเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 ก็จะกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนึกออกไหมครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวรุกละ มีเบอร์ 8 เป็นมิดฟิลด์ตรงกลาง เบอร์ 7 เบอร์ 11 เป็นปีกนะฮะเบอร์ 9 เบอร์ 10 เป็นตัวรุก แล้วเบอร์ 10 เนี่ยแหละครับ ที่มักจะอยู่ในตำแหน่งที่มันคาบเกี่ยวระหว่างกลางกับหน้า เป็นตัวที่คอยเชื่อม เป็นตัวที่ คอยแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีอิสระ มี จินตนาการ มีพรสวรรค์ ซึ่ง พูดง่ายๆคือมักจะเป็นคนที่สามารถ สร้างความแตกต่างได้ ทำให้ทีมชนะได้ และมันก็มาเป็นแบบนั้น เรื่อยๆครับ มันจึงทำให้ภาพจำของนักเตะหมายเลข10เนี่ยคือคนสำคัญของทีมนะ เป็นผู้บันดาลชัยให้กับทีมได้ พรสวรรค์สูงออกบอลแต่ละครั้ง เกมรุกดียิงประตูได้ ยิงฟรีคิกเลี้ยงหลบ โอ้โห 3-4 คน นั่นคือภาพจำครับที่ทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยครับว่าเฮ้ยเบอร์10เนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะไปใส่ มันต้องเก่งจริงๆ มันต้องแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบรู้เลยอ่ะต่อให้คุณไม่ได้ดูฟุตบอล ดูเกมนี้เสร็จปุ๊บ โอ้โห เบอร์10มันเล่นแบบนี้ นี่แหละคือคนที่เก่งที่สุด มันเป็นแบบนั้นครับ ถ้าจะเอาแบบอธิบายขยายความนะ go.com เขาเคยให้บัญญัติแบบนี้ครับว่า ผู้เล่นหมายเลข10นะครับ ถูกเข้าใจว่าเป็นคนที่สวมเบอร์นี้ในตำแหน่ง Playmaker หัวใจสำคัญสำหรับเกมรุกของทีม เบอร์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะอยู่คู่กับวงการฟุตบอลมานานมาก และความเข้าใจนั้นก็ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผู้เล่นที่จะใส่เบอร์ 10 ได้นะครับ จะต้องเป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์เฉียบแหลม ตระหนักรู้ถึงการเล่นของทีม มีทักษะในการออกบอล มีเทคนิค มีความสามารถในการอ่านเกม เป็นตัวกำหนดจังหวะในเกมรุกของทีม ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยนะครับจึงทำให้ควบคุมกระแสการเล่นของทีมได้ ดังนั้นเราจะพบได้ว่านักเตะหมายเลข10ในยุคก่อนเนี่ยเปรียบเสมือน conductor ก็ได้ครับ คนคุมจังหวะในวงออเคสตรา หรือคนที่ คอยเชิดหุ่นอยู่ข้างหลังให้ทีมเนี่ยมันเดินไปทิศทางนี้ ตัวอย่างก็อย่างที่เราบอกไปนะครับ เปเล่ มาราโดน่า ซีดาน โยฮันคราฟแม้ว่าคราฟอาจจะใส่เบอร์ 14 นะฮะแต่ว่าบทบาทเนี่ยมันคือ playmaker นั่นแหละครับ ไล่เรียงมายุคเอาแบบใกล้ๆหน่อยก็ริเกลเม่ ตอตติ กาก้า เมซุต โอซิลนะครับได้อยู่ครับได้อยู่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ บทบาทตรงนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้เกมฟุตบอล ได้รับความนิยมมากขึ้นครับ เพราะใครๆก็ชอบดูเกมรุกอยู่แล้วครับ เมื่อฟุตบอลคือความ entertain ที่ต้องทำให้คนดูนั้นสนุกครับหมายเลข10เนี่ยมันจึงเป็นตัวแทนของความเก่งกาจความเหนือชั้น ความเป็นผู้เล่นที่แตกต่างจากคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามครับ โลกของเราอะนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลครับ โลกเราเนี่ยมันมีคำว่าวิวัฒนาการครับคำจำกัดความของเบอร์10มันก็ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป ถ้า รับทราบมาแล้วว่าเฮ้ยเบอร์ 10 ยุคก่อนเป็นแบบไหนตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปครับ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วโอเคครับในยุคนี้ฟุตบอลยุคใหม่นะครับเบอร์ 10 เนี่ยก็ยังเป็นตัวแทนของความสร้างสรรค์ของเป็นผู้บัญชาการนะฮะแต่บางครั้ง บางทีมบางระบบตำแหน่งนี้อาจจะไม่จำเป็นแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเพราะว่าฟุตบอลมันมีวิวัฒนาการนี่แหละครับอะไรที่มันเติบโตขึ้นมาได้รับความนิยมมากขึ้นผู้คนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากขึ้น ทุกอย่างมันจะค่อยๆ แตกแขนงไปครับกิ่งก้านใบออกไปเรื่อย หลากหลายมิติมากขึ้นเพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะได้รับเกียรติยศและสิ่งสำคัญที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือฟุตบอลมันมีรายละเอียดเยอะขึ้นครับทุกทีม มีแท็กติกที่มัน ลึกล้ำมากขึ้นครับ เพราะอะไรเพราะชัยชนะเนี่ยแหละครับ การต่อสู้ในโลกของฟุตบอลยุคนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมันเป็นเรื่องของทุนนิยมครับการต่อสู้เม็ดเงินธุรกิจรายได้ต่างๆเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากแพ้ครับเมื่อคุณทำธุรกิจ คุณก็ต้องการประสบความสำเร็จและในแง่ของการประสบความสำเร็จในโลกของฟุตบอลก็คือการเป็นแชมเปี้ยนทุกคนอยากจะไปอยู่ตรงจุดนั้นครับ จึงต้องพยายามหาวิธีการที่มันลึกล้ำมากขึ้นวางแผนให้มันแบบแยบยลมากขึ้นมีแท็กติกที่มันแบบหลายชั้นหลายขั้นตอนมากขึ้นซึ่งถ้าเราเทียบกับยุคก่อน ก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้ครับมันจะเป็นการต่อสู้เหมือนแบบซื่อๆหน่อยคุณเก่งกว่าคุณชนะไปมันจึงเปิดโอกาสให้บรรดานักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเหล่านี้เนี่ยมีช่วงเวลาที่แบบแสดงความคิดสร้างสรรค์แสดงจินตนาการของตัวเองออกมาแต่พอมาถึงยุคนี้ ที่มันสู้กันด้วยเรื่องของแท็กติกมากขึ้นต้องการผลลัพธ์เป็นผู้ชัยชนะมากขึ้นบรรดานักเตะเบอร์ 10เนี่ย เล่นตามอำเภอใจไม่ได้แล้วครับ คุณจะแบบโอ้โหรอบอลเพื่อ ออกบอลครั้งเดียวหรือเลี้ยงหลบ 4-5 คน สมัยก่อนถ้าเลี้ยงไม่ผ่าน อ่ะก็กลับไปเซตกันใหม่แต่ยุคนี้ไม่ได้แล้วครับ โดนตัดบอลกลางทางเนี่ยสวนกลับมาเผลอๆเสียประตู มันต้องละเอียดมันต้องแบบ ทำทุกอย่างให้มันชัวร์ให้มันแน่ครับว่า ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้ให้ได้เมื่อฟุตบอลมันเข้มข้นมากขึ้น เน้นรายละเอียดเน้นแท็กติกมากขึ้นนักเตะที่เต็มไปด้วย พรสวรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากนักเท่าไหร่ รอเพียงแค่ในจังหวะที่มันโชว์อย่างเดียวเนี่ย มันก็ค่อยๆถูกให้ความสำคัญลดระดับลงมาครับเคยมีบทสำรวจนะครับจากทางเว็บไซต์ sciencenordic.com นะฮะเขาบอกเป็นสถิติอย่างชัดเจนเลยครับว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่ปี 2008 นะครับนักเตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการวิ่งมากกว่าเดิมเนี่ยนะ 50% ครับเพิ่มเติมเรื่องพละกำลังความฟิต พลังงานเข้ามาเพราะมันเชื่อมโยงจากที่แท็กติกมันต้องใช้ ไอ้พลังพวกนี้เยอะขึ้นครับเอายกตัวอย่างง่ายๆครับคือถ้าย้อนกลับไปครับในยุคอดีตเนี่ย20 ปี 30 ปีที่แล้วเนี่ย ค่าเฉลี่ยในการวิ่งแต่ละเกมนะครับถ้านักเตะสักคนหนึ่งโอ้โหมีค่าเฉลี่ยวิ่งได้สัก10 กิโลเมตรต่อเกมเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับ สุดๆแล้วครับโอ้โหขยันเหลือเกินเก่งมากเจ๋งมากแต่พอมาเป็นยุคนี้ครับเอาเทียบกับเอ็นโกโล กองเต้ก็ได้ครับ กองกลางพลังงานเหลือล้นของเชลซีเนี่ยนะฮะแล้วก็แชมป์โลกกับฝรั่งเศสเมื่อปี 2018 เนี่ย มีค่าเฉลี่ยการวิ่งต่อเกมขั้นต่ำนะครับย้ำว่าขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 11.85 กิโลเมตร ต่อเกมครับ ขณะที่เจมส์มิลเนอร์ครับกองกลางตัวเก๋าของลิเวอร์พูลเนี่ยอายุย่าง 36 แล้วนะครับยังเคยทำสถิติวิ่งต่อ 1 เกมนะครับได้สูงสุดถึง 12.63 กิโลเมตรครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2020 ถึง 2021 ครับที่ลิเวอร์พูลชนะอายักซ์ 1-0 และไม่ใช่แค่นักเตะกองกลางเท่านั้นนะครับ นักเตะคนอื่นตำแหน่งอื่นๆก็ต้องวิ่งมากขึ้นกว่าเดิมครับจากการเปิดเผย สถิตินะครับของเคิร์นกาสติลครับคนนี้เป็นนายทวารทีมชาติเบลเยียมของวอล์ฟบวร์กก็ยังเคยมีที่ค่าเฉลี่ยในการวิ่งต่อเกมเนี่ย 6.4 กิโลเมตรตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับมันยังต้องมีส่วนร่วมกับเกมเยอะขนาดนี้นั่นคือวิวัฒนาการของฟุตบอลครับหรือซิลฟี่เกอร์สันก็ได้ครับกองกลางทีมชาติไอซ์แลนด์ครับเคยเล่นให้สวอนซีเคยเล่นให้เอเวอร์ตันเคยทำสถิติวิ่งมากสุดต่อเกมนะฮะ 13.18 กิโลเมตรครับสิ่งที่จะพยายามบอกก็คือเกมฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยนะครับล้ำมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นรายละเอียดมากขึ้นและคุณต้องฟิตมากขึ้นครับพลังของร่างกายความเข้าใจในเกมความเข้าใจของแผนงานการยึดมั่นในระบบการเล่นเป็นทีมต้องมาอันดับแรกครับรับก็รับทั้งทีมรุกก็รุกทั้งทีมเพราะฉะนั้นเมื่อเกมฟุตบอลในยุคปัจจุบันมันมีผู้เล่นที่เล่นเกมรับมากขึ้นอีกทั้งนักเตะเกมรับแต่ละคนก็ยังวิ่งกันมากกว่าเดิมอีกมันจึงทำให้นักเตะหมายเลข10เหล่านี้ครับ ซึ่งเป็นศิลปินลูกหนังเนี่ยแหละครับที่ใช้พรสวรรค์ใช้จินตนาการเนี่ยนะครับ มันจึงมีโอกาส โชว์ผลงานของตัวเองน้อยลงหรืออาจจะโชว์ผลงานแล้ว ยากขึ้นครับเพราะว่าคุณมีนักเตะเกมรับเยอะขึ้นที่พลังงานเหลือล้นมากขึ้นมีนักวิชาการคนหนึ่งครับชื่อว่าปีเตอร์ครัสทรัฟนะครับคนนี้นะครับเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นนักเขียนจากมหาวิทยาลัยซาวเทิร์นของเดนมาร์กนะครับสรุปถึงเรื่องยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงของฟุตบอลบอกว่าจังหวะฟุตบอลโดยทั่วไปนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากและดูเหมือนว่าความเข้มข้นของการวิ่งและการใช้พละกำลัง จะคงที่ตลอดเกือบทั้งเกม คือหมายว่าสู้ทั้งเกมครับ วิ่งแบบนี้กันทั้งเกมช่วงเวลาพักหรือการเคาะบอลไปมาแทบไม่มีให้เห็นแล้วครับมันจะถูกทดแทนด้วยการวิ่งวิ่งแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นเพิ่มเติมมากขึ้นเมื่อฟุตบอลปัจจุบันเป็นการเล่นเป็นทีมที่อาศัยพละกำลังอาศัยความฟิตและยึดมั่นในระบบทีมเวิร์กเป็นอย่างมากการที่จะใช้โควต้านักเตะคนใดคนหนึ่งสักคนหนึ่งอ่ะปากเป็นเบอร์10เอาเลย ตามสบายตามจินตนาการตามพรสวรรค์ ตามศิลปินของคุณได้เลยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเป็นความสุ่มเสี่ยงครับ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่สามารถ ใช้ประโยชน์จากเกมรับของนักเตะเบอร์ 10 เหล่านั้นได้เลยครับแต่ในยุคนี้การตัดสินมันเกิดขึ้นเพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นหลายทีมจึงไม่ค่อยเห็นประโยชน์ครับว่ามันอาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้ครับ เบอร์ 10 ศิลปินลูกหนังพรสวรรค์สูง จินตนาการเลี้ยงหลบสวยงามนู่นนี่นั่นต่างๆโยคิมเลิฟครับอดีตกุนซือทีมชาติเยอรมนีนะครับซึ่งเคยพาทีมคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 2014 เนี่ย เคยพูดถึงกรณีที่ มีสื่อถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยใช้งานเมซุต โอซิลเลยครับนี่คือจอมทัพมันสมองฉลาดเป็นกรดนักเตะที่ดีมากของเยอรมนีเป็น playmaker โดยธรรมชาติเลิฟให้สัมภาษณ์บอกว่าตำแหน่ง playmaker คือสิ่งที่ตกรุ่นในฟุตบอลยุคนี้ไปแล้วครับสถานการณ์ของผู้เล่นหมายเลข10เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันไม่เคยมีอยู่จริงในทุกวันนี้นักเตะอย่างกุนเทอร์เนสเซอร์มิเชลพลาตินีซีเนดีน ซีดาน คือสิ่งที่เราหาไม่เจอกันมาหลายปีแล้วทุกวันนี้เราได้เห็นนักเตะที่เป็น playmaker ต้องถอยร่นมายืนลึกกว่าเดิมและเล่นเกมรับให้ได้ด้วยความสำคัญของพวกเขายังคงมีอยู่ครับแต่คำจำกัดความเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปการจะให้ยืนอยู่แดนบนและรอเล่นเกมรุกอย่างเดียวเนี่ยในสไตล์เบอร์ 10 แบบคลาสสิกเนี่ย ไม่มีจริงอีกต่อไปครับซึ่งก็น่าคล้อยตามนะครับเห็นภาพชัดเจนเลยครับ มุมมองของคิมเลิฟหรือถ้ามันจะมีแบบแย้งหน่อยก็อาจจะมี Messi ก็ได้ครับที่แบบโอ้โห เหนือมนุษย์มนาเหลือเกินมันเคยมีการจับสถิติแบบนี้ครับว่า ในเกมเอลกลาซิโกครับเมื่อปี 2017 นะครับ Messi ทำไป1ประตูและ1แอสซิสต์พาบาร์เซโลนาเนี่ยบุกชนะเรอัลมาดริด 3-0 เกมนั้นเนี่ยมีการเก็บสถิติบอกว่าลิโอเนล Messi ใช้เวลา 75 นาทีจาก 90 นาทีทั้งเกมนะครับไปกับการ เดินครับ เดินทอดน่องไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเกมเลยครับแล้วก็จ็อกกิ้งเบาๆอีก 9 นาทีมีแค่ประมาณ 6 นาทีเท่านั้นครับที่เขา speed หรือว่า sprint เต็มฝีเท้าเนี่ย เพื่อเข้าสู่ในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็เล่นเกมรุก แค่ 6 นาทีนั่นแหละครับซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยโอ้โหโดนตีหน้าแล้วครับว่า ขี้เกียจวิ่งไม่มีส่วนร่วมกับทีมไม่ค่อยช่วยทีมเล่นเกมรับเป็นภาระของเพื่อนหรือเปล่าแต่นี่คือลิโอเนล Messi ครับมันคือความแตกต่างแบบครั้งยิ่งใหญ่ ของโลกฟุตบอลนะครับถ้าจะเป็นแบบเบอร์ 10 แบบคลาสสิกแบบ Messi คุณต้องทำได้อย่าง Messi ครับ หนึ่งเกมอาจจะวิ่งเต็มที่สัก 6 นาทีแต่สร้างความแตกต่างได้ยิงประตูได้มีแอสซิสต์ได้ถ้าทำได้ก็อาจจะเป็นข้อยกเว้นได้ครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ครับ มันยากมากครับที่จะหาแบบคนอย่าง Messi ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเบอร์ 10 อันแสนคลาสสิกเนี่ยมันอาจจะตกรุ่นไปแล้วครับมันอาจจะโดนก้าวข้ามไปแล้วแต่ถามว่าสูญพันธุ์เลยไหมคงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่มันกลายเป็นกลายพันธุ์มากกว่าผมใช้คนนี้ดีกว่าตัวอย่างที่มันเห็นชัดเจนกับยุคนี้นะฮะผมว่า เควิน เดอบรอยน์ครับ ชัดสุดเดอบรอยน์เนี่ยมี คุณสมบัติทุกอย่างของการเป็นเบอร์ 10 แบบคลาสสิกวิสัยทัศน์ดีออกบอลดีแทงทะลุช่องแต่ละลูกเนี่ยโอ้โหโอกาสอยู่ตรงหน้าเลยครับเลี้ยงหลบมีความเร็วนะฮะ เป็นศิลปินลูกหนังแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาก็คือ เดอบรอยน์เล่นเกมรับได้ครับมีการปะทะได้ครับกล้าเสียบสไลด์วิ่งจากแดนหลังขึ้นมาตรงกลางจากตรงกลางขึ้นไปข้างหน้า ทำได้หมดเลยครับนั่นคือความพิเศษของการที่จะเป็น playmaker ในยุคนี้คุณต้องมีอะไรเพิ่มเติม นั่นคือการ มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นแล้วก็เล่นเกมรับให้ได้ด้วย ซึ่งเดอบรอยน์เป็นแบบนั้นครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเคยนิยามวิธีการเล่นของเดอบรอยน์นะครับบอกว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบัน แต่เป็นผู้เล่นในแบบเบอร์ 8 กับเบอร์ 10 ไฮบริดครับเบอร์ 8 ก็คือตรงกลางครับเป็นกองกลางได้เบอร์ 10 ก็คือเป็น playmaker ได้ ซึ่งทั้งสองอย่างอยู่ในตัวของเควิน เดอบรอยน์ ผสมผสานแบบไฮบริดไปเลยครับหรือทีมอื่นๆอย่างลิเวอร์พูลก็ไม่มีแล้วครับตั้งแต่ปล่อยฟิลิปเป้ คูตินโญ่ออกไปถ้าจะแนวทางของคล็อปก็คือตรงกลางแข็งแกร่งเข้าไว้ครับพลังงานยอดเยี่ยมแล้ว3ตัวบนเนี่ย จัดการได้หมดพร้อมกับมี ฟูลแบ็กครับที่เติมขึ้นมาเล่นเกมรุกอย่างเทรนต์อย่างแอนดี้โรเบอร์สันกลายเป็นนิยามใหม่ไปเลยครับฟูลแบ็ก playmaker หรือ ไบเยิร์นมิวนิกก็ได้ครับที่มีโทมัสมุลเลอร์อยู่ ถ้าเราจะบอกว่ามุลเลอร์มีคุณสมบัติเหมือนเป็น playmaker ยุคคลาสสิกหรือเปล่าโอ้โหแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ เร็วไหมก็ไม่ขนาดนั้นทักษะดีไหมก็กระโดกกระเดกจังหวะจบสกอร์ล่ะก็ต้องใช้โอกาสเยอะพอสมควรหรือมีเลี้ยงกระชากหลบแบบ 3-4 คนไหม ก็นึกไม่ค่อยออก แต่สิ่งที่มันเข้ามาทดแทนทั้งหมดครับ คือความฉลาดหาพื้นที่เก่ง จมูกไวแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องเสมอสื่อของเยอรมันเนี่ยเขาให้ฉายาบอกว่า Raumdeuter ครับ แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือนักล่าหาช่องตรงจุดไหน ที่มันเป็นจุดที่ดีที่สุดในเกมรุกใน play นั้นเนี่ยมูลเลอร์อยู่ตรงนั้นครับ จะอยู่ตรงนั้นเสมอนี่ครับตัวอย่างของวิวัฒนาการยังไม่สูญพันธุ์แต่กลายพันธุ์ครับคุณเป็น playmaker ได้แต่ก็ต้องเล่นเกมรับให้ได้ด้วยก็ต้องมีส่วนร่วมกับทีมให้มากขึ้นเรอัลมาดริด ยุคโอ้โหแชมป์ยุโรป หลายปีติดต่อกันเนี่ยนะฮะตรงกลางมีใครคาเซมิโร่ลูก้าโมดริชโทนี่โครส ไม่มีจำพวกที่เป็นเบอร์10แบบคลาสสิกเลยแต่เป็นกลุ่มคนที่สามารถทดแทนกันได้ โครสออกบอลไกลแม่นยำมากโมดริชแทงทะลุช่องในพื้นที่สุดท้ายได้และ ทั้งหมดเล่นเกมรับได้ครับถ้าเราจะสรุปให้มัน เห็นภาพที่สุดนะฮะฟุตบอลยุคนี้ครับ พรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้แล้วครับมันต้องเป็นทีมครับทีมมาก่อนต่อให้คุณเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงขนาดไหนถ้าไม่ได้อยู่ในทีมที่มีองค์ประกอบครบถ้วนยากมากครับที่จะประสบความสำเร็จในยุคนี้ได้เพราะทุกอย่างมันตัดสินเพียงแค่ โอกาสพลาดแค่ครั้งเดียวในเกมเสี้ยววินาที หรือวิสัยทัศน์ในการออกบอลครั้งเดียวนั้นถามว่าพรสวรรค์ยังสำคัญไหมยังสำคัญครับ แต่ไม่ได้เท่ากับเหมือนยุคก่อนๆที่คุณมีอิสระในการเล่นเกมไม่ได้เร็วขนาดนี้ไม่ต้องวิ่งกันมากขนาดนี้ แต่ถ้ายุคนี้มันเคยมีคนเคยเปรียบเทียบไว้ครับบอกว่าถ้าคุณอยากจะลงสนามไปนะฮะพรสวรรค์สำคัญไหมสำคัญครับแต่สำคัญแค่ 1% ครับที่เหลืออีก 99% เนี่ย พรแสวงล้วนๆครับ และคุณต้องทำยังไงให้มันกลมเกลียวเป็นทีมในยุคที่ระบบมันสำคัญ มากกว่าวิธีการเล่นของ Playmaker ทั้งหมดคือ วิวัฒนาการของโลกฟุตบอลครับที่ทำให้เรานั้นค่อยๆลบเลือนความทรงจำของเบอร์ 10 แห่งความคลาสสิกไป แต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทำให้ฟุตบอลนั้นมันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าครับ แล้วก็ทำให้เรา หลงรักมันมากขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ คิดยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับจำเบอร์ 10 คนไหนได้บ้างหรือมันมีอะไรที่เหตุผลนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับแล้วก็ก่อนจากกันไปครับอ้าวฝากไว้ด้วยครับใครที่โอ้รู้สึกร่างกายมันอ่อนเพลียเหลือเกินดูบอลนอนดึกนะครับ จัดให้เลยครับเพิ่มความซ่าสดชื่นไม่อ่อนเพลียแถมแก้ง่วงด้วยนะครับกับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อมนะครับพิเศษครับวันนี้ราคาน่ารักมากครับ 12.50 บาทเท่านั้นครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนะครับดื่มแล้วอย่าลืมสะสมเลขใต้ฝาด้วยนะครับส่งมาที่ LINE แอดพญานาคครับลุ้นทองและแลกของรางวัลมากมายทุกเดือนครับฝากไว้ด้วยนะครับชูกำลังพลังพญานาคอร่อยกว่าซ่าสดชื่นดีกว่าด้วยสมุนไพรครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เครื่องดื่มสมุนไพร100%พญานาคพร้อม ซ่าสดชื่น มีถั่งเช่าสกัด